สวัสดีครับ จะถามเรื่องเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นกู้ครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
ผมเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้จากบริษัท โดยได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย จะถามว่าดอกเบี้ยที่ได้รับ ผมต้องเสียภาษีอะไรบ้างครับ แล้วมีข้อยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีได้ไหมครับ
กรณีคุณได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยจากการลงทุนซื้อหุ้นกู้ ดอกเบี้ยที่ได้รับถือว่าเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ โดยบริษัทที่จ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ดังกล่าว จะหักภาษีณที่จ่ายไว้ 15% โดยที่คุณมีสิทธิ์เลือกไม่ต้องนำดอกเบี้ยหุ้นกู้นี้ไปรวมกับรายได้อื่น เพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีอีกครับ คือถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% แล้วจบเลยครับ
ก็โอเคนะครับ
แล้วกรณีนี้คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะครับ เพราะยังไม่ถือว่าเป็นการประกอบกิจการโดยปกติเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ครับ
แล้วถ้าต่อมาผมขายหุ้นกู้นี้ แล้วผมต้องเสียภาษีอีกไหมครับ
ถ้าคุณมีกำไรจากการขายหุ้นกู้ คุณก็ต้องเสียภาษีอีกครับ เสียจากยอดเงินกำไร คือเอาจำนวนเงินที่ขายได้หักด้วยต้นทุนซื้อ แต่ภาระภาษีก็เหมือนกับกรณีคุณได้รับดอกเบี้ย คือคุณจะถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ 15% และคุณก็มีสิทธิ์เลือกที่จะไม่นำกำไรจากการขายหุ้นไปรวมเป็นรายได้ตอนปลายปีครับ ส่วนภาษีธุรกิจเฉพาะก็ไม่มี
ขอบคุณครับ